ตำแหน่งยังเต็มอยู่เลย วันหลังค่อยแวะมาใหม่นะหนู
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย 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 ปล่อยนะ
เฮ้ยมึง
ปล่อย
นิ่งมากมึงฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปล่อยนะ
เยอะเหรอเยอะเหรอ เฮ้ยเอาเลย
ปล่อยนะเว้ยไป นี่ปล่อยนะ ปล่อย
คนดีแล้ววะ
ปล่อย ปล่อย
เฮ้ย
ปล่อยเว้ย
เฮ้ย วะเฮ้ยอะไรวะ อะไรเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยกูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแทงเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ระวัง ออกไปด้วย เฮ้ย เฮ้ย คุณ คุณเป็นไงบ้างคะ นี่ คุณถูกแทงนี่ เป็นยังไงบ้างคะ
หมอบอกว่าแค่เฉี่ยวนะครับ เลยเย็บไม่กี่เข็มเอง
ขอบคุณนะคะที่ช่วย
เห็นผู้หญิงโดนรังแก ไม่มีผู้ชายคนไหนทนดูเฉยๆแล้วครับ ว่าแต่ คุณชื่ออะไรล่ะครับ
ฉันชื่อใบบุญ บุญญานุภาพค่ะ
ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน ตัณหาตนพ้นย่อมตามที่ทำ ร่างกายจะ